นี่นะ
คนบ่คือหมูเลย ไม่บ่ได้เสียวตู้เย็นมาเฮ็ดประตู
ไม่ว่าเนี่ย
โอ้ย
โอ้
อะไรก็มีมาเลย
แต่ว่าไอเดียเราสุดยอดเลยว่ะอาจารย์ทำ
คนตีเตี้ยตีเส้นเหมือนนี่
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกับมาพบกับไอ้ตามบริการประธานฮ่างอีกเช่นเคยนะผมว่าไปนะผม วันนี้เราอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เฮือวังยางเหรอ
บางอย่าง
อ่าวังยางนะผมบ้านอาจารย์ตั้ม
บ้านมิตรภาพ
สักลายนะผม โอ้ มีเบิร์ดแล้วว่าอย่างไรนี่
บ้านเองบ้านเอง
เอาพาทัวร์ได้
อ่ะเดี๋ยวพาเบิ้งห้องพี่น้องห้องสักลาย
ในห้องสักลาย
พาพามาเนี่ย เดี๋ยวพาเบิ้งห้องห้องสักลายว่างเฮ็ดงาน
โอ้ ปืนยักหลายเนาะอุปกรณ์ยักหลายขนาดแถวนี้เนาะ
อันนี้ก็ ไวโซไวโซ
บ้า
วัตถุโบราณ ห้องสักลายกับที่นี่ประมาณนี้นะครับ
โอ้โห
ความสะอาดแต่เฮ็ดคู่มือคู่เว้นนั่นแหละ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตู้ยกตู้เย็นไว้กินน้ำของ
อ๋อ
ว้าว
ลูกค้าเข้าไปเบิ่งดูตู้เย็น
ก็ตามหิวน้ำเปิด
โอ้พอดี
เออ
หิวน้ำเปิด
แล้วค่อย
เออ
ค่อยหิวน้ำพอดีไอ้
หาเบิ่งดูมีอยู่บ่ เข้าไป
เอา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 เขาเป็นยังไง
น้ำอยู่ข้างในหมดแล้ว
น้ำไม่อันนี้คือไอเดียอย่างเนี้ย
อันนี้คือเป็นห้องนอนครับ
เออ
อันนี้ก็ทะลุหากันได้ห้องนอน
โอ้ สร้างเกียรติสร้างสาเลยเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นงานปั้นของผม งานปั้นก็จะเป็นปั้นดินเหนียวธรรมดา
อันนี้เราดินเหนียวอันนี้ดินเหนียวบอย
เออดินเหนียวจากที่ดินทุ่งนาบ้านเราเลยไอ้ลงไป้นั่งเล่นนะหรือปั้นเล่นหรือไม่อยากเห็นคนเบิ่งเป็นล้านวิวเลยนะ
โอ
อันนี้เลย
เออ
บุธรรมดาอาจารย์ตั้ม
นั่งนั่งปั้นเล่น
โอ้คิวสักลายนี้ต้องถามถึงพี่น้องเลยเต็มเลยบาย
อยู่สักลายก็ ประมาณเดือนต่อเดือนครับ
อืม
กว่า ประมาณนี้
พาไปทัวร์มองกันนั่นเลยไอ้มองเทียนมันมีเดียนมีเดินนะ
มีแดดไป
ไอ้จะพาไปทัวร์บ้านอาจารย์ตั้ม
พาไปเบิ่งเรือนจำเรือนจำสำรอง
เล่นจำอยู่
ค่ารถนิดหน่อย
นี่จะจับตัวเดียวโอ้โหเดี๋ยวรักสองกิโล
อันนี้ลักกิโลก็ไปขอนะผู้ใหญ่บ้านมา
ปวดบัญญามเมานี่บ่สุดนะดิ
อันนี้ก็จะเป็นว่างค่ายคลิปพี่น้อง ก็จะเป็นเขียนป้องเขียนป้ายไว้ก็จะเป็นฝีมือของผมเองครับ
โอ้
ประมาณนี้
คุณเคยฮะได้นะเนี่ย
ประมาณนี้แหละ
เออ
การวาดรูป
อันนี้ก็วาดอันนี้วาดเอาเองเลยต้นเลยแม่นบ่ครับ
วาดเอาเองก็ วาดก็จะเป็นใช้มือครับคู่กัน
อืม
เป็นสีทาเป็นสีทาบ้านธรรมดาวาด
อันนี้มักมักด้วยความชอบครับหรือว่าแบบว่าคัดเอา
เป็นความชอบส่วนตัว
โอ
เรี้ยนมาตั้งแต่น้อยแล้วผมก็มักนะนี่
คนบ่คือหมูเลย ไม่บ่ได้เสียวตู้เย็นมาเฮ็ดประตู
ไม่ว่าเนี่ย
โอ้ย
โอ้
อะไรก็มีมาเลย
แต่ว่าไอเดียเราสุดยอดเลยว่ะอาจารย์ทำ
คนตีเตี้ยตีเส้นเหมือนนี่
นี่ก็จะเป็นบ้าน
ตีเส้นจอดรถ
โอ้รายละเอียด
มีรักกิโลเหมือนนะ กูดับไปเหมือนรักกิโล
กิโลของผู้ใหญ่บ้านมา
เออว่าคือ
เออ
มันก็กิโลเว้ย
โอ้ยเขียนป้ายไว้
เขียนนะ
เขียนป้ายเลยแม่
ศูนย์กิโลเนาะมันถึงอยู่ได้ไหนบอกอืมยังศูนย์เลยเนาะมันฮอดเลยด้วย
ครับผมใครสนใจอยากสักลายนะผม สักรับตลอดบ่อยๆนี่ดิมึงนี่นี่ขนาดประธานหาเลย
โอ้ย ถ้าไม่แจ๋วจริงนะมันลงเนื้อประธานไม่ได้นะ
ไปได้ก็ทักมาครับ
เออ
ตั้มสักลายนครพนมครับ
อ่า
เนี่ย เอาจวดพี่น้อง